นี่ toyyoy กำลังขุดดิน เพื่อเอาไปปก นั้นบ่ให้น้ำออก มันสิบ่ออกน้ำจักหน่อยเลยว่ะตัว
แม่น น้ำบ่ไหลหมดแล้ว
อ้าวได้บ่
กันหน่อยกันแน่
ได้บ่นี่โตนะเจ้า นี่
สบายดีท่านผู้ชมทุกๆคนเนาะมื้อนี้เฮาก็มีโอกาสดีที่เฮาสิไปกินปลาอยู่แคมแม่น้ำเนาะแต่ว่าเฮาสิไปนำมื้อนี้ก็ไปนำพาไปกับผู้นี้แหละ
อืมแม่
แล้วก็ไปนำพานำเนาะนี่
นี่กำลังคุณนายพรานคนเก่า
นายพรานคนเก่า แต่ว่าคนเก่าบ่ได้หาไปครั้งแรกไปเมื่อวานนี่บ่ไปเป็นคนมื้อนี้เฮาสิพากันขี่รถไปกับค่อนข้างว่าไกลเติมเนาะพาเนาะ
<laughs>
ประมาณสามสิบนาทีเนี่ย
เดี๋ยวเบิ่งมา ไปเท่าเด้อ
ประมาณสามสิบนาทีเนี่ยเนาะ
ฮะ
ประมาณสามสิบนาทีเข้าไปเนี่ย
เออสามสิบนาทีกับปินนาทางนี้ได้ติล่ะ
เครื่องตัว
เอาอย่างไปได้นี่เกมอย่างไปได้
อาจจะเครื่องอะไรไม่เก็บงวมอะไรไม่เหรอ
โอ้มีอย่างเดียวมีอะไรทำไมเนาะ
มีอะไรทำไมเด้
โอเคมีเกลือแป้งนัว
เกลือแป้งนัว
มะเขือหอม
เห็ดหอมมีด
อืมไป
ส่วนกับเอาดามไปนำอีก
อาจจะไปกันยากโอ้เขาไปแป้งเนาะ
เนาะไปฟันเอาอยู่ป่าเอา
อืมเอาแล้วแต่แล้วแต่ได้ก็ได้เอาแล้วเอาแล้วแต่นายพราน
เนี่ย เดี๋ยวหา
แล้วแต่นายพรานจะเฮ็ด
หาคำลาก่อน
อ่ะแล้วเราสิต้องไปนำกันเนาะเพราะว่าขี่รถไปประมาณสามสิบนาทีเนาะประมาณสามสิบนาทีก็น่าจะฮอดพุ่นละแต่ว่าทางบ่เป็นทางไปหลวงพระบางกันบ่
แมน
เออเป็นเส้นทางที่ว่าทุกคนอาจจะเห็นแล้วเนาะเป็นเส้นทางที่ว่าเฮามาแต่หลวงพระบางนะเส้นทางงามๆมาแหละเป็นเส้นทางที่เฮาเคยผ่านมาแล้วก็เคยถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งแล้วก็คิดว่าน่าจะไปทางนั้นนั่นแหละแต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิเป็นจุดใดเนาะอันนี้ก็ถ้าติดตามตอนต่อไปว่าเป็นหม้องใดคิดว่าเฮาน่าจะเคยผ่านมาแล้วเพราะว่าสายน้ำแต่ละเส้นมันก็ต้องผ่านเส้นทางนำหั้นน่ะอยู่ติดกับเส้นทางมันน่ะ
เอารถไปฝากไปบ้านเขา
เฮ้ยอูกระบอนขัวบนเจ้าทายตัว
น่าจะแม่น
ขัวน้ำซิง
แม่น
เออแม่นลักษณะเคยผ่านมาแล้วเนาะเพราะว่าขัวตัวนั้นเป็นขัวที่อืมติดกับติดกับหมู่บ้านอยู่หั่นน่ะ
แม่นแม่นแม่น เขาผ่านมา แม่น
ไปไปไปออกเดินทางออกเดินทางสบายดีท่านผู้ชมอีกรอบนึงเนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อนึงที่ว่าเป็นมื้อดีที่พวกเราสิได้ไปที่หาปูหาปลากินแล้วเนาะมื้อนี้ไปหากินตามธรรมชาติเส้นทางที่ทุกคนเห็นนี่ก็เป็นเส้นทางบ้านโพนสูงเนาะซึ่งเส้นทางตัวนี้ผู้คนก็บ่ค่อยสัญจรปานใดแล้วเพราะว่าเป็นเส้นทางเก่าแล้วก็เส้นทางใหม่เขาเจ้าสิตัดออกทางบ้านแทนคำเป็นทางที่ว่าพวกเรามาแต่หลวงพระบางตั้งแต่ทำอิฐพู้นล่ะเนาะ ทางนี้ก็เป็นทางที่ว่าสมัยก่อนที่ใช้ไปไชยบุรีเนาะ เราก็สิได้ใช้ทางนี้ มื้อนี้พวกเราไปนำกันหกคนเนาะ แต่ว่าเจี๊ยบกับนัดนำมานำมาทางหลัง แล้วก็ทางหน้านี่ก็สิเป็นพา แล้วก็คำล่าเป็นน้องของพาเนาะ พานี่ก็เป็นหมู่สนิทตั้งแต่เรียนตั้งแต่สมัยประถมพู้นแหล้วเนาะ มาเห็นกันในสุดก่อนนี่เนาะ สิบกว่าปีกว่าสิเห็นกันก็ถือว่ายังเป็นหมู่รักหมู่แพงกันอยู่ แล้วก็ไปหาปูหาปลามักเข้าธรรมชาตินำกัน เพราะว่าในสมัยก่อนพวกเราสองคนนี่ก็มักไปดำปลา มักไปหาปลานำกันเนาะ แต่ว่าใหญ่มาก็ลองไปหาเบิ่ง สุดท้ายก็ยังมักคือเก่าอยู่ พาเป็นคนแบบติดกับธรรมชาติอีหลี จุดนี้เนาะก็เป็นจุดบ้านที่ว่าพวกเราได้มาเนาะ ตามที่ว่าคันทุกคนจื่อได้ ทุกคนก็สิจื่อว่าทางเรามาทางเรามาทางนี้เป็นหมู่บ้านนานาแก่นคำเนาะ ทางหลังก็เป็นบ้านแท่นคำนั่นเองเนาะ ก็ทางนี้ก็เป็นบ้านจัดสรรที่ว่าพวกเราได้เว้าให้ทุกคนฟังว่าเป็นบ้านที่ว่าได้รับผลกระทบจากภูไฟนั่นเองเนาะ เขาเจ้าได้เฮ็ดมาเป็นโรงงานไฟฟ้าพลังงานถ่านหิน แล้วก็หมู่บ้านเขาเจ้าได้รับผลกระทบก็เลยว่าได้ย้ายหมู่คนในหมู่บ้านมาอยู่ทางนี้ทั้งหมด แต่ก็ค่อนข้างว่าสวยงามเนาะ เบิ่งจากภาพมุมสูงที่ว่าพวกเราได้ให้ทุกคนเบิ่งหั้นแหละเนาะ ตามที่ว่าพวกเราเคยมาบินให้ทุกคนเบิ่งเทื่อหนึ่งแล้ว ก็ค่อนข้างว่ายาวเหยียดแล้วก็สวยงามไปตามท้องเรื่องเนาะ เด่นๆก็คือมีการจัดสรรผังเมืองเนาะ เป็นการจัดสรรที่ว่ามีดินมีเส้นทางที่เลียบไปตามเส้นทางก็รู้สึกว่าหมู่บ้านนี่ก็รู้สึกว่าเป็นระเบียบ แล้วก็ถูกอ้อมแอ้มไปด้วยทุ่งนาแล้วก็ภูเขาตามที่ทุกคนเห็นเลยเนาะ ขี่รถมาอีกบ่โดนนะพวกเราก็สิมาฮอดทางแบ่งเส้นทางที่ว่าพวกเราสิไปหลวงพระบางนั่นเองเนาะ ก็เป็นเส้นทางที่ว่าค่อนข้างว่าดีเลยแหละ เท่าเท่าที่เราเคยถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งนำกันเนาะ จากนี้ไปหาหลวงพระบางก็ค่อนข้างว่าร้อยกว่าหลักเนาะ ร้อยกว่ากิโลเมตรนั่นเองเนาะ ก็บ่ได้ไกลปานใด ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงก็ฮอดหลวงพระบางละ แต่ว่าเป้าหมายของพวกเราในมื้อนี้บ่แม่นหลวงพระบางเด้อทุกคนเด้อ
นี่เนาะทุกคนตอนนี้เราได้ขี่มาได้ระยะหนึ่งแล้วแต่เราก็ได้ท่านายพรานเนาะก่อนเด้เพราะ
<laughs> <laughs>
เขาเจ้าซ่าในนึงแล้วก็ข้างหลังนี่เป็นเจี๊ยบกับอ่านัดเด้อนัดนี่อยู่นั่นแหละเขาเจ้ามานํกัน แต่ว่าเขาเจ้ามานํหลัง ทุกคนอาจจะบ่เห็นแต่เริ่มต้น
แม่น
แต่เขาก็ขี่สล้อไปเลยเนาะนี่ กับบรรยากาศเส้นทางที่แบบว่า สุดยอดขี่รถมาลินนะเย้ฮอดแล้วทุกคนเป้าหมายของเราในมื้อนี้ก็คือว่าไกลพอสมควรเนาะ <laughs> นั่นทุกคนเนาะตอนนี้เราได้มาพากันมาย่างละมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกคนแล้วก็มีอีกประมาณสามสี่คนย่างไปทางหน้า โดยที่มีหมู่ของเขาเจ้าอีกเพราะว่าคนเขาเจ้าเป็นคนพื้นที่นะ แล้วก็ ไปมื้อนี้ก็สิมีไปตันค้อนแน่เขาเจ้าก็สิไปซ่อนแน่ประมาณนี้ แต่ว่าหมู่บ้านเขาเจ้าน่าสนใจหลายทุกคนเวลาเราไปเอาปลามาแล้วเราไปอัดคอนมาแล้วแล้วเราสิพากันมาถ่ายทำให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะว่า สิเป็นประมาณใด รู้สึกว่าบ้านค่อนข้างว่ามีเสน่ห์หลายเนาะเสน่ห์บ้านนอก ขี้ควายเต็มเลย นะไปฮอดเป้าหมายฮอดจุดบอนเฮาแล้วเฮาสิถ่ายทุกคนเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะ นี่คือสิได้ข้ามน้ำแล้วนี่ ต้องไปเบิ่งตัวจริง คือสิได้ข้ามน้ำ น้ำก็ใสใสทุกคนในมื้อนี้ ได้กินปลาบ่บ่ได้กินปลาบ่ก็อีกเรื่องนึงเนาะ <laughs> น้ำใสใส นี่ความมาใส่นะ คิดว่าน่าจะได้เปรียบแล้วนะ ยางเลาะห้วย ปล่อยช่วยน้ำใสดี ว้าว Amazing โอ้เย็นดีขนาดเนาะ อันนี้ผู้สาวไทยบ้านนี่ติ ปากหยางติซื้ออย่างนี้ ฮะ เมียเกาะ
น้อย
ซื้อน้อย กระบอกแห้งไอ้นี่ได้ยินเนาะ บ่นี่ก็อัดได้ตินี่ น้อยแค่ไหน หืม
พาไปฮอดแถวไตต้น
อืม ไป ตันคอนเขาเจ้าสิตันแบบว่าตันน้ำฝั่งนึงแล้วก็ให้น้ำมันไหลไปอีกฝั่งนึงหั่นน่ะ แต่ว่านี่ก็ตันได้คือกันแต่ว่าเขาเจ้าว่าไปทางใต้เพิ่นก่อนเพิ่นว่า ขนาดจะประมาณนี้แหละตันคอนเนาะอัดคอน เก็บป่า บรรยากาศเราหายโลทุ่งนา ลมพัดวีวีเย็นสบาย เด้ทุกคนอันนี้เป็นคอนที่เขาเจ้าเคยอัดแบบตัวเก่านี่เห็นบ่ เขาเจ้าสิตันตัวนี้แล้วบ่ให้น้ำมันผ่านตัวนี้แล้วก็ ให้ป่ามันไปทางนั้นหมดเอ้ยน้ำมันไปทางนั้นหมดแต่น้ำตัวนี้มันก็สิแห้งบ่นั้นแห้งแล้วก็เก็บป่า อย่างสะจูจะใจเย็นดีขนาด เห็นบ่ได้ก็อยากถ่ายทุกคนเบิ่งกันเนาะบรรยากาศมันคักอีหลี ดีใจขนาดมาเจอบรรยากาศแบบนี้ที่จริงทางนี้ก็ตันได้คือกันนี่คันสมมติว่าตันฝั่งนั้นแล้วเราก็ปล่อยน้ำฝั่งนี้ฝั่งนั้นเราก็อัดฝั่งนี้ต่อก็ได้คือกันทุกคนเลย ได้เก็บป่าแบบยาวเลยต้องหาบอลที่ว่ามันเป็นแบบว่ามันมีสองแล้วนะนี่ บอลน้ำแล้วนี้ แล้วก็แล้วนี่มันจึงสามารถตันคอนได้ รู้สึกว่าเขาสิหลงทางกับเขาละเพราะว่า เขาเป็นคนพื้นถิ่นน่ะแล้วเขาเป็นมาแบบนี้ คิดว่า บ่ฮู้ว่าเขาไปใส่เดี๋ยวนี้ แต่การนำห้อยตีนอันนี้เอาคิดว่าน่าจะแม่นทางนี้แหละ เด้เด้เด้แบบนี้แหละมันเปียกเปียก เปียกเปียกไป เพราะว่าเขามานำคนพื้นถิ่นน่ะคันบ่มานำคนพื้นถิ่นเขากะสิอัดอยู่แถวแถวบริเวณขวแล้วก็แล้วเขาเจ้าแล้วเขาเจ้ากะสิพาไปบอลที่มีป่าหลาย ตอนนี้คำลาก็ได้ยอมละไปน้ำผู้สาว กลับมาเขาคือเขาบินโดดขึ้นไปบอกก็เดินบ่เห็นรถคน
ไปสอน
<laughs> นี่มาละ หัวหน้าเพิ่นนะ ซอกผู้สาวแฮง
หลงผู้สาวที่หัว
ไปเอาเลาะห้วยมานี่นะ ลงผู้สาวหัวปักหัวปั๊มน้ำมึงเนาะ ทีมไปซอกเสื้อก็บ่เห็น
หลงผู้เดียวบ่มาพาหมู่หลง
นี่ถ้าเบิ่งเด้อสิพาไปเบิ่งหน้าคักเด้อทุกคนเด้อ มันหลงผู้สาวแล้วมันทิ่มเฮา เฮาเราบินซอกมันอยู่ นี่นี่เสียเบิ่งหน้าคักๆเด้อ มาเบิ่งหน้าเด้อสวมหน้าผู้สาว หลงผู้สาวหัวปักหัวปั๊มมึงนี่เด้อ
บ่แม่นเด้อน้องฮักน้องฮัก
น้องฮักเด้อน้องฮักฮาอยากซอกที่เหลือก็ซอกบ่เห็นกูจนเอาโดนไล่ซอกสู่ปานปานซอกหาคนหลงป่านี่ล่ะ ที่แท้พวกกูหลงป่าละซอกหาสู่ พาทุกคนมึงไหม งมเอากี่ ตัวเป็นไง มึงเทียบเบิ่งมือเด้อนี่ คุณน่ะ เอ้า ตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหมานแล้วนี่
ตัวม่านน่ะ
มาแล้วไปกิน มีจะคนมือนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแบ่งเป็นหกส่วนกุ้งตัวนี้ ไป
งงอีกแล้วงงอีกแล้ว
มีแน่ ฮะ ต่อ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 นี่เนาะทุกคนเนาะเราได้ทำเลแบบทำเลของเขาเจ้าละ นี่ เราสิเปลี่ยนเป็นทางน้ำทางน้ำให้น้ำมันไหลไปทางนี้ เราสิเอาดันตัวนี้เพราะว่าตัวนี้ก็น่าจะเป็นบอลเก่าเขาแหละแต่เราก็สิเอามือนี้ ได้บ่ได้ก็ยาลองเบิ่งเอา เอาสู้ๆสดเสยความผิด <laughs>
เฮ้ยบอกกันก็พิษเนี่ย
ฮะ
ก็เฮ้ยก็กันหรอก
มันกระทึกตัวเนี่ย
มันก็ตั้งเจ้าไปเติมแกหรอ
<laughs>
นี่อะไรฮะ
อ่ะ
นี่เห็นบ่ทุกคนเดี๋ยวนี้น้ำทางนั้นก็เริ่มน้อยไปละลาน้ำมันที่เปลี่ยนทางไปทางนี้
อืม
หลังจากน้ำทางนี้มันแห้งแล้ว จึงเก็บป่าได้แล้วก็น้ำก็สิเปลี่ยนทางไปทางนี้เลยทางนี้ก็สิเป็นน้ำพวกนี้ก็สิไหลหนีมืดไปลงไปลุ่มพุ่นแล้วก็แล้วก็เก็บป่าตามก้องก้อนหินประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเขาสิ ตันต่อ
ลาไปตั้งหินเถอะ
นี่เราตัดต้นกล้วยอยู่น้ำอยู่น้ำละเอาไปตัดกล้วยอยู่
นี่ ตัวย่อยกำลังขุด ดิน เพื่อเอาไปปก
อ๋อบอก
นั้นบ่ให้น้ำออก มันสิบ่ออกน้ำจักหน้อยเลยว่ะตัว
แม่นเป็นน้ำบุไหลหมดแล้ว
อ้าว ตัว
อ้าวเมื่อกี้จะไปเป็นไงละ
อ้าว
อ้าวข่อยบอกขึ้นว่าเจ้าเห็นละ
บ่ Where is this เห็นมองเลยวะ
เห็นเด้อเมื่อกี้ข่อยเห็นอยู่แถวนี้ข่อยกินหนีละ เกี้ยวเห็นมันลอยดิกๆอยู่นะ ข่อยคิดว่าเจ้าเห็นแล้วข่อยก็ปิ้นหนี
บ่
ข่อยก็บ่จื้อแล้วอยู่บ่ไหน
ไม่มีแล้ว
เด้เด้เด้นี่เด้
ไหน
นี่
โอ้อันนี้นี่เอาไปแล้ว ลงรุ่มละ ลงรุ่มละ
นี่ล่ะ อืม
นี่อุ้ย
อืม
เอา เอา มาเถอะกระเด้อ
ขาเอาดึกน้ำกี้เด้
เอา อ้ายตัวใหญ่แท้ นี่ นี่ทุกคนน้ำมันเริ่มแห้งแล้วปลามันก็เริ่มออกมาละ
น้ำมันเริ่มแห้งแล้วปลาก็เริ่มลอยลงมา
ใส่ใส่ ใส่
มันอีลอยพายหมดหรอพาวัว ผมมีวิ่งลัดลุ่ม
เอาฟดไปเจอ เอาฟดไปเจอ
เอาอย่าง
มันเอาตัดฟดเจอบนลุมมัน
เนี่ยโคตรตัดเราเสื้อหรอ
นะ น้ำแห้งใช่ไหม
โคตรมันอย่าง
ตัดต้นไม้เจอนะ แบบมันลอยไปมันกลับ่ไปฮอตฟดมันก็คุ้งอยู่ฟดอ่ะ
นี อ่าก็ได้เท่านี้
โคตรมีวิ่ง
นี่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 ตัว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 
ไปละ
ลงหลุมนี่นี่ปุ๊บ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 
ไปละ
เรียบร้อยนี่โอ้ตาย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 ฟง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 
เนี่ย
ตัวมันเอานี่ตัว
มันจับยากตัวหน่อยเนาะ ไม่ใช่ว่าหรอ
นี่นะนี่นี่ตัวนี้ดิ อืม
ตัวหน่อยจนมื่นป้าเนี่ยจับยาก
นี่
นี่หรอ
ได้ป่ะ
กันหน่อยกันแน่ ได้ใช่หรอ
จัก
นี่แหละว่าแล้ว
ไม่หรอวะ
เนี่ยที่ทำนี่นี่มันยุดนิดเลยเนี่ย คุณนี่นะคุณนี่นะ คุณ
ไปอยู่แล้วใช่ไหมเนาะ
ได้ป่ะ นี่ตัวนั้นเจ้านะ นี่ อืม
เล่นเล่นเลย กิโลกิโล ไม่ก็เห็นลำยังกันนี่
ใส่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 
นี่ก็ต้องก็ต้องก็ ตัวนั้นมีกอง
เป็นแล้วแม่แล้วเดียวกันไหม
นี่ อืม อ่ะตัวนี้
เดี๋ยวเด็กตัวนึงเอาไหม
ร้านค้าเขาต้องเก็บค้ามันยังนี่อยู่
โอ้ย
อะไร
ปลากระดับปลาเลย
ใส่ใส่
แล้วแต่ป้าเนี่ยก็มีลูกมาบ้างเลย
มองนี่อยู่ใส่แล้วไปใส่แล้ววะนี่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 
นี่ไอ้คนนี้ได้ถึงกองนะอู้
ใส่
เดี๋ยวสองตัวอีกเลย
เอาบุ้งเอาบุ้งเอา นี่ โอ้ คักขนาด
ก็หน่อยมันมัน
นี่
มันลุ่มแล้ว
อืมนี่เห็นบ่ อยู่นี่นะอยู่นี่
มันเป็นจริงนะไม่ใช่เหรอ
นี่
น้อยสองน้อยเนาะ
เออนี่เริ่มได้ไล่ละ เริ่มมีความหวังขึ้นมาละ ธรรมดาเรามีวิ่งแต่ว่าเราบ่มีวิ่ง นี่
มีใครบ้างนะ
อึบ เอาเอาดีดีเอาดี ดีดีอึบนี่
ไม่เหมือนที่
เอออ๋อครับ
เดี๋ยวมันยังออกอีกขนาดนี้ทั้ง
อืม ได้อีกแล้วบ่ นี่
ตายแล้วตัวนี้
นี่ ว้า คักแท้ว่ะ อืม อ๋ออ๋อตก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 
ไม่ยัง ไม่ยัง
อ่ะใส่ข้อง
หยอกเย้ย
นี่ตัวกำลังสะปลา
เอามาหินออกก่อน
นัดเคยเห็นวิธีเอาปลาแบบนี้บ่
บ่เคย
บ่เคย
บ่เคยเอาจะเป็นแบบนี้
เอาไปประยุกต์ใช้อยู่บ้านเด้อ
ได้
รัดอยู่กับเปียกนี่ก่อนนะ
<laughs>
ตัวจะสิบ่ตักปลาไปเมื่อตัว
ลองเบิ่งนะดังไฟลองเบิ่งนะ
ฮะ
จะสิบ่ตักปลาออกพุ่นไหมวะ
บ่ บ่ฮู้
อืม นี่นี่นี่
อันไม่วิ่งคือเขาไปจอนั่นที่เนาะ
เออ
ตาป้าบอก
โอ้โห ตัวอีกโดนได้สิแล้วเนี่ย ได้ป่ะ นี่ เอ้า เนี่ย ปลาคอ
เอา ไม่เขาเว้ย
ตัวเอ้ยมันบอกออกหรอกน้ำนี่นะต้องตัดมันดีๆ
ฮะ
เอาไว้แหงยี่บ่เหรอ
ไม่บอก
ท่าเลยได้บอกเมื่อย
ไป
เอ้า หิวข้าวแห้งทุกคน
เมื่อยไหม
นี่เขาเลยไป
สุดยอด โอ้ยคำบรรยายจากโมงเราไปแล้วนี่
ที่ฮอนหนึ่งโมงละ
หิวข้าว
ไป
กินกันกินข้าวมื้อนี้นี่เนาะทุกคนเนาะเฮามาตัดแล้วก็สุดความสามารถละ แล้วเดี๋ยวก็พา
ยอมแล้วเนาะตันบ่แพ้แล้วเนาะ
เฮ้ยแล้วเนาะแล้วเนาะตอนนี้
โอ้ก็ยอมแล้วเนาะ
มัน นำเฮาหาวิธีต้านจนสุดใจแล้วมันก็ได้แต่ประมาณนี้เฮาก็ได้ปลาซำนี้แหละทุกคน ก็คิดว่าเฮาน่าจะเปลี่ยนบอลแล้วเฮาก็สิพยายามกินข้าวก่อนเอาแห้งก่อนคันว่าบางทีเอาต่อก็คือสิเอาต่อ ซำนี้ก็พอกินอยู่เนาะนี่
ตอนนี้มันเฮียงแล้วเนาะ
อืม นี่ พอได้กินอยู่หน่อยนึง ไป
พออยู่นี่
บ่ไหวก็พอกินอยู่ซำนี้
ฟังใช่ไหม หัวนะ
มั่งใสบ่มั่งเลยนะรุ่นนี้
บ้าบ่คือ คนตาบนบาง
ยอมเราทุกคนเลย เงานี่มันมีป่าอยู่แต่ว่ามันแบบตันบ่อยู่ ตันบ่ได้แท้ๆ
ว้าว
รอเวลาน้ำมันไหลเดี๋ยวเขาสะแป๊บนึงแล้วก็ แป๊บเดียวมันก็ขึ้นมาคืนละ นี่ เห็นบ่น้ำมันไหลแห้งเวลาเขาตันเวลาเขาไปสิพาเบิ่งคอนเด้อ นี่ เขาตันแบบดีสุดที่เท่าที่ดีแล้วนะ มันยังเข้ามาอยู่ มันเป็นแล้วน้ำมันเนี่ยเนาะก่อนมัน มันเป็นแล้วมันซื้อมานี่แล้วมันก็มานี่เขาตันกับตันสุดฝีมือละ ตันจังไดก็บ่อยู่ แต่ซีแต่ประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะคลิปนี้ มีแต่ว่าใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เราคลิปต่อไปเนาะคลิปนี้รู้สึกว่าได้เสื้อใส่เหือแห้งหลาย <laughs> โอ้โหสิได้ป่าบ่ เดี๋ยวไปเบิ่งบนพาหน่อยนึง นี่แหละ อืมวันนี้ซาเข้าแป๊บเดียวแล้ว นี่ ทุกคนโอ้ยมีหลายอยู่เด้พา นี่อู้ตัวบักเยอะ จับคนนั้นสิเนาะบนตีนมันก็มีนะ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยหลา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 ย ผ้าขันหอเอาบนหันออกมืดอ่ะ
เอาเอาวะ
หึ
เอาให้
ขันหอออกเอาออกมืดคือจะได้หลายไปขนาดบวกซ้ำนี้นึง
มันมีหลายอยู่ปลาตัวนึง
มันมีปลามันหินนะอยู่หลายปลานี่นะปลาหินอะไรนะ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวอีก เอามาจับเลยแม่ในพานน่ะ
ไม่เลยก็จะไม่ละ
ปลาอย่างนี่ นี่เขาเอิ้นปลาแขตูนเนาะ
ปลาดุกเนี่ย ฮะ
ปลาแขตูน
เอาเอาปลาแค่ตูน
อืม
ถ้าทุกคนขนาดมันอยู่บนใกล้ๆเด้อคือเบิ่งคาดว่าบวกนี่มันระเบิด มันจะได้ทำใด ขนาดซ้ำนี่ทุกคนกำลังสิตกขอตัวลาเมื่อกี้ กำลังมวนเลยคุณนะแป๊บเดียว นี่ เมื่อแหละ เอานี่ไปเสื้อม่วงแล้วซะอีกนิดนึงวะ
ใช่นี่นะ
อืม
นี่นะ
อืมเมื่อแหละ
หมดแล้ว คำว่าห้องซาบงยังแห้งแห้งได้เนาะ
นั่นแหละ อันนี้หน่อยนึง
นี่เหนียว
อ่ะมีแต่ประมาณนี้เลยทุกคนเด้อขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายเด้อพ่ะ
ว่าซั่น
นี่เนาะทุกคนเนาะมันก็สิมีประมาณนี้นี่นี่เป็น
นั่น
มก
ป่า
ป่าที่เรามาได้
มุกป่า
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอามาตัวหนึ่งเอามาตัวหนึ่ง
กินปันเมียงวะกินหอมเลย
นี่
มาแคนดู
เออเนาะ
อืม
มาเชิญมาแคน
นั่งเลย
ธรรมชาติเหรอเฮานี่
มันก็แสบอยู่นะ
จริงแล้วเขียวจั่วเลย
อ่ะบายบายรอบสองโอ้
บ๊ายบาย
<laughs> รอบสามเราค่อยว่าเนี่ย
บ๊ายบาย